สวัสดีค่ะ อยู่กับหนูขวัญรถมือสองเกรดAอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ หนูขวัญอยู่กับรถคันนี้เลยค่ะ ลูกค้าเป็นรถเก๋งขนาดกลางนะคะ คันนี้เป็นรถหน่วยงานปลดระวางนะคะ ลูกค้านี่เลยค่ะ สภาพสวยๆกิ๊บๆแบบนี้เลยนะคะคันนี้เจ้าของเก่าดูแลเป็นอย่างดีนะคะ ลูกค้าเข้าศูนย์เช็คระยะประจำนะคะคันนี้นี่เลยค่ะ รถคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ สีสวยดูแลรักษาง่ายเลยนะคะคันนี้นะคะ ลูกค้า เป็น Toyota Altis นะคะ 1.6G นะคะ คันนี้เป็นรถปี 2017 นะคะ ราคาเพียง 300,000 เอาไม่ <laughs> ไม่ใช่ เอาใหม่นะคะ ลูกค้า ราคาเพียง 439,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ คันนี้ราคาไม่แรงเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ราคาเพียงเท่านี้นะคะ ลูกค้าได้รถสวยๆแบบนี้ไปครอบครองเลยนะคะ หากลูกค้าท่านไหนนะคะ อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ทางเรามีไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะหากลูกค้าท่านไหนไม่สะดวกมารับรถนะลูกค้า มีรถสไลด์นะคะ สไลด์รถไปให้ถึงหน้าบ้านเลยค่ะ มาค่ะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะคะงั้นเรามาชมตัวรถกันเลยนะคะ คันนี้นะคะ ลูกค้าในส่วนของไฟหน้านะคะ คันนี้ได้เป็นไฟหน้ามัลตินะคะ นี่เลยค่ะ ไฟหน้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าใสๆกิ๊บๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ กระจังหน้านะคะ ลูกค้าคันนี้ได้เป็นกระจังหน้า เป็น เขาเรียกว่าอะไรเอ่ยเป็นดีไซน์ใหม่นะคะ ลูกค้านี่เลยค่ะ เป็นกระจังหน้าโฉบเฉี่ยวแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นหน้าฉลามนะคะ ลูกค้านี่เลย สวยๆแบบนี้เลยนะคะคันนี้ไม่มีไฟตัดหมอกมาให้ลูกค้านะ ลูกค้าสามารถไปติดตั้งเพิ่มได้นะคะคันนี้ มาค่ะ มาดูในส่วนของตัวล้อกันบ้างนะคะ คันนี้นะคะ ลูกค้าล้อได้เป็นล้อแม็กแท้เดิมโรงงานเลยนะคะ เป็นล้อแม็กสี two-tone นะคะ แม็กนะคะ ลูกค้าคันนี้เป็นแม็กขอบ 16 นะคะ นี่เลยค่ะแม็กสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีรอยเบียดรอยชนนะ นี่ค่ะยางนะคะ ลูกค้าได้เป็นยางปีใหม่ ๆ เลยนะคะคันนี้เป็นยางปี 2021 นะคะ ใช้งานได้อีกยาวๆเลยค่ะ มาค่ะมาดูในส่วนของด้านข้างรถกันบ้างนะคะ นี่เลยค่ะ ด้านข้างรถนะคะ ลูกค้านี่ ตัวอักษรโลโก้อะไรยังอยู่ครบนะคะ ไม่มีรอยเฉี่ยวชนนะคะ นี่เลยค่ะ กระจกมองข้างนะคะ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มาพร้อมไฟเลี้ยวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะคันนี้เป็นกระจกปรับไฟฟ้านะคะ ลูกค้า มาดูในส่วนของที่จับเปิดประตูกันบ้างนะคะ นี่เลยค่ะ ลูกค้า แทบจะไม่มีรอยเลยนะคะ ลูกค้านี่เลยค่ะ ตกแต่งด้วยโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ กระจกมองข้างนะคะ ลูกค้านี่เลยค่ะ ได้เป็นกระจกแท้เดิมโรงงานนะคะ นี่เลยค่ะ เป็นกระจกแท้เดิมโรงงานนะคะ ลูกค้าอาจจะมีฝุ่นนิดหน่อยนะคะก่อนส่งมอบรถนะคะ ทางเราทำสปารถให้แน่นอนค่ะ รถจะได้เป็นสภาพใหม่ๆกิ๊บๆเลยค่ะ ลูกค้าสวยๆไม่มีฝุ่นเลยค่ะ นี่ค่ะ ด้านในรถนะคะ ลูกค้าได้เป็นกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นสี two-tone นะคะ ในส่วนของพวงมาลัยคันนี้ได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ เลขไมล์นะคะ ลูกค้าเพียงนี่เลยค่ะ 186,000 กว่าโลเท่านั้นเองค่ะ เฉลี่ยระยะเวลาการใช้งานแล้วนะคะ ถือว่าไม่เยอะเลยนะคะ หน้าจอนะคะ ลูกค้านี่เลยค่ะ ได้เป็นหน้าจอแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของตัวแอร์นะคะคันนี้ได้เป็นแอร์ manual นะคะแอร์บิดแอร์หมุนนะ นี่เลยค่ะ ในส่วนของตัวเกียร์นะลูกค้าคันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ขับง่ายขับสบายเลยค่ะคันนี้ นี่เลยค่ะ ในส่วนของเบาะนะคะ ลูกค้าคันนี้ได้เป็นเบาะหนังนะลูกค้าเป็นสีครีมแบบนี้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ เบาะไม่มีชำรุดฉีกขาดนะคะ ลูกค้าไม่มีแตกเลยนะคะ ได้เบาะสวยๆแบบนี้ไปใช้งานเลยนะคะ ลูกค้า นี่เลยค่ะ เจ้าของเก่าดูแลเป็นอย่างดีนะคะคันนี้นี่เลย ไม่มีช้ำเลยนะคะคันนี้เป็นระบบ boost start เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้านี่เลยค่ะแผงคอนโซลหน้ารถไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ ลูกค้า นี่เลยค่ะ ได้รถสภาพสวยๆแบบนี้ไปเลยนะคะ มาค่ะมาดูในส่วนของหัวน็อตกันบ้างนะคะคันนี้นะคะ ลูกค้าดูได้เลยนะคะ หัวน็อตนะคะ ใหม่ๆซิงๆอยู่เลยนะคะ ไม่มีถอดไม่มีแกะนะคะ นี่เลยค่ะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหลังรถกันบ้างนะคะ นี่เลยค่ะ ลูกค้าด้านหลังนะคะ กว้างๆแบบนี้เลยค่ะเบาะไม่มีฉีกขาดไม่มีชำรุดนะคะ ลูกค้าเบาะสวยๆแบบนี้ไปเลยค่ะ นี่เลย ดีไซน์สวยๆแบบนี้ไปเลยนะคะ ไปดูในส่วนของด้านท้ายรถกันบ้างนะคะ ลูกค้านี่เลยค่ะ ท้ายรถนะคะ ตัวอักษรอะไรโลโก้อะไรยังอยู่ครบหมดทุกตัวอักษรนะคะ ลูกค้านี่เลยค่ะ ได้สวยๆแบบนี้ไปเลยนะคะ มาค่ะเดี๋ยวมาดูในส่วนของที่เก็บสัมภาระกันบ้างนะคะ ที่เก็บสัมภาระนะคะ ลูกค้านี่เลยค่ะ กว้างขวางมากเลยนะคะ สามารถเก็บของได้เยอะเลยนะคะ ลูกค้า นี่ค่ะ มาดูในส่วนของยางอะไหล่คันนี้กันบ้างนะคะ ยางอะไหล่นะคะ ลูกค้านี่เลยค่ะ ยางอะไหล่ยังอยู่ดีนะ ลูกค้าสภาพ อยู่ในสภาพที่ดีเลยนะคะ นี่เลยค่ะ เครื่องไม้เครื่องมืออยู่ครบนะคะ ลูกค้านี่เลย ลูกค้าดูได้เลยนะคะ รถคันนี้นะคะ เป็นรถแท้เดิมโรงงานเลยนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะคะ นี่เลยค่ะ ได้รถสภาพเดิมๆไปใช้งานเลยนะคะ ลูกค้า นี่ค่ะ มาค่ะมาดูในส่วนน็อตกันบ้างนะคะ ลูกค้า นี่ ยังใหม่ๆซิงๆไม่มีถอดไม่มีแกะนะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ หากลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจอยากจะดูรถจริงนะคะ มาดูได้เลยนะคะ ที่สนุกค่ะตรงข้ามบิ๊กซีร่มเกล้านะคะ ตรง ถนนร่มเกล้านะคะ ลูกค้านี่เลยค่ะรอบๆตัวรถนะคะ ลูกค้าสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ มาค่ะเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของ เป็นเครื่องยนต์รถกันบ้างนะคะ มาค่ะลูกค้ามาต่อกันในส่วนของเครื่องยนต์กันเลยนะคะ คันนี้นะคะได้เป็นเครื่องแท้เดิมโรงงานเลยนะคะ ลูกค้าเป็นเครื่อง VVTi นะคะ นี่เลยค่ะ ในส่วนของห้องเครื่องนะคะ ลูกค้าแห้งๆกิ๊บๆแบบนี้เลยนะคะ สภาพใหม่ ๆ แบบนี้เลยนะคะคันนี้นะคะรับรอง <laughs> เลยค่ะ ลูกค้าไม่มีดัดแปลงนะคะคันนี้ สภาพสวยๆแท้เดิมโรงงานเลยค่ะ มาดูในส่วนของหัวน็อตกันบ้างนะคะ หัวน็อตคันนี้นะคะ ลูกค้านี่เลยค่ะ ไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะคะ สภาพใหม่ ๆ อยู่เลยนะคะ ลูกค้า คันนี้เป็นฝากระโปรงแท้เดิมโรงงานนะคะ ลูกค้า นี่เลยค่ะ ตัวประทับตายังอยู่นะ นี่เลย ในแผ่นซับความร้อนนะคะ ลูกค้ายังอยู่ในสภาพที่ดีนะคะ ใช้งานได้อีกยาวๆเลยค่ะ นี่เลยค่ะ ลูกค้า มาดูในส่วนของโครงรถกันบ้างนะคะ โครงรถนะคะ ลูกค้าไม่มีบิดไม่มีงอนะคะ นี่เลยค่ะคันนี้นะคะ รับรองเลยค่ะ ไม่มีพลิกคว่ำน้ำท่วม หรือชนหนักแน่นอนค่ะ คันนี้นะคะ ลูกค้า Toyota Altis นะคะ 1.6G นะคะ เป็นรถปี 2017 นะคะคันนี้ ราคาเพียง 439,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ หากลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจนะ ติดต่อมาได้ที่เบอร์ 0636731714 ได้เลยนะคะ คันนี้นะคะ ลูกค้ามาไวไปไวนะคะ ใครนะคะที่สนใจนะรีบจับรีบจองเลยนะคะ ติดต่อมาได้ที่เบอร์ขวัญได้เลยนะคะ ลูกค้านี้เลยค่ะ ได้รถสภาพสวยๆแบบนี้เดิมๆแบบนี้ไปใช้งานเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะฝากลูกค้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หนูขวัญด้วยนะคะ